สวัสดีค่ะ หอนทั้งประเทศ แพท พีคืนดีโสดแค่ หก ชั่วโมง ทำเอากินอาหารเม็ดกันทั้งประเทศ เปิดสาเหตุแพท พีโสด หก ชั่วโมงคืนดีกันแล้ว คืนดีกันได้เพราะสิ่งลี้ลับ เป็นโสดอยู่ได้แค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับแพท ณปภาตันตระกูล แต่ล่าสุดแพทไม่โสดแล้วจ้า เพราะพีชานนท์แฟนรุ่นน้องได้มาขอโอกาสและง้อขอคืนดี กลางไลฟ์ที่สาวแพทกำลังขายของ โดยพีรีบขอตัวไปแก้บนทันที หลังจากที่ได้กลับมาคืนดีกับสาวแพท ซึ่งทำเอาแฟน ซึ่งทำเอาแพทถึงกับตกใจไม่น้อย พร้อมกับถามพีว่าไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ซึ่งพีได้บอกว่าบนกุมารที่ชั้นบนของบ้านบนว่าข้าพเจ้า ชานนท์ขออธิษฐานให้ข้าพเจ้าได้อยู่บ้านหลังนี้เพื่อได้ดูแลนางสาวณปภาและเด็กชายอัครกิจต่อไปแล้วข้าพเจ้าจะนำน้ำแดงของเล่นดอกไม้ธูปเทียนมาถวาย ให้ข้าพเจ้าได้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปด้วยเทอญ ขอให้กลับมาคืนดีกันด้วยเทอญ ทำเอาสาวแพทและแฟนๆถึงกับเอ็นดูพีไม่น้อย กับความน่ารักอยากจะคืนดีกับแพท ขอบคุณทรัสโตมีเดียค่ะ